สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่นะคะ สำหรับคลิปถามมาต่อไปของพี่กัลวันนี้นะคะ พี่กัลจะตอบคำถามเรื่องทำยังไงดี ลูกกินนมแม่ล้วนแต่ไม่ยอมอึ สำหรับคำตอบพี่กัลจะขอแบ่งเป็นสามช่วงวัยนะคะ วัยที่หนึ่งคือแรกเกิดถึงหนึ่งเดือน วัยที่สองคือหนึ่งเดือนถึงหกเดือน และวัยที่สามคือหกเดือนขึ้นไปนะคะก่อนฟังคำตอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลนมแม่ด้วยนะคะ สำหรับหนึ่งเดือนแรกนะคะ ถ้าลูกของคุณแม่กินนมแม่ล้วนนะคะแล้วไม่ถ่ายอุจจาระนะคะ ทั้งๆที่เคยถ่ายมาก่อนนะคะ ให้คุณแม่ คิดไว้ว่าลูกของคุณแม่ได้รับน้ำนมไม่เพียงพอนะคะ ถ้าคุณแม่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะคะ ก็ให้ปรึกษาคลินิกนมแม่นะคะ เพราะว่าถ้าลูกได้น้ำนมไม่เพียงพอปัญหาที่จะตามมาคือลูกก็จะ น้ำหนักตัวไม่ ลดลงหรือน้ำหนักตัวน้อยนะคะ จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพและก็พัฒนาการต่อไปนะคะ สำหรับวัยที่สองนะคะ หนึ่งเดือนขึ้นไป รู้ไหมคะว่าเด็กที่กินนมแม่ล้วนนะคะ จากสถิตินั้นสามารถอยู่ได้โดยไม่อึได้ถึง ยี่สิบ วันเลยนะคะ เป็นไงคะ ไม่ธรรมดานะคะ แต่คุณแม่หลายคนก็จะกังวล ถึงแม้ว่าพี่กัลจะบอกไปแล้วนะคะ ว่าไม่อึไม่เป็นไรนะคะ ได้ถึง ยี่สิบ วัน คุณแม่หลายท่านก็ยังคง พาลูกไปพบกุมารแพทย์ ซึ่งพี่ก็ไม่ว่าอะไรเลยนะคะ เป็นการที่คุณแม่ ตรวจทานกับคำตอบของพี่นะคะ แต่สิ่งที่คุณแม่ได้คำตอบมา ถ้าเจอคุณหมอ ที่เข้าใจเรื่องของนมแม่ ก็จะบอกว่าไม่เป็นไรให้คุณแม่รอได้นะคะ แต่ถ้าเจอคุณหมอที่ไม่เข้าใจเรื่องของนมแม่ คำแนะนำหรือการรักษาอย่างอื่นก็จะตามมานะคะ สำหรับเด็กหนึ่งเดือนขึ้นไปนะคะ ลำไส้จะเริ่มทำงานดีขึ้นนะคะ การดูดซึมนมแม่นะคะ ก็จะทำได้ดีแล้วก็ดูดซึมได้หมด ก็จะเหลือกากใยเนี่ยน้อยมากนะคะ ซึ่งฝากกากใยจะสะสมเป็นอุจจาระนะคะ ก็เลยทำให้ใช้เวลาหลายวันนะคะ น้องบางคนก็เลยไม่อึได้นะคะ บางคนอยู่เจ็ดวัน สิบวัน ก็บอกแล้วนะคะว่าสถิติสูงสุดได้เลยถึง ยี่สิบ วันนะคะ ซึ่งระหว่างนี้นะคะ ถ้าน้องไม่อึแล้วก็ไม่มีอาการผิดปกติใดๆ ยังร่าเริง กินนมได้ ไม่ร้องงองแงผิดปกติ อย่างนี้คุณแม่ก็สบายใจได้ ไม่เป็นไร แต่ จะมีบางคนบอกว่า พี่กัลหนูรู้สึกว่าน้อง อึดอัดน้องปวดท้องน้องไม่สบายนะคะ พี่กัลก็จะให้คำแนะนำไปเพื่อให้น้องถ่ายอุจจาระเพื่อให้สบายตัว แล้วก็คุณแม่คุณพ่อคุณปู่คุณย่าคุณยายก็จะสบายใจด้วยนะคะ เพราะส่วนใหญ่ คุณย่าคุณยายหรือคนในครอบครัวเนี่ยค่ะ จะกังวลเยอะนะคะ แล้วก็จะต้องใช้วิธีการสวนอึให้กับลูกนะคะสำหรับการสวนอุจจาระนั้นพี่กัลไม่แนะนำให้ทำนะคะ เพราะจะไปกระตุ้นให้เกิดลำไส้ทำงานผิดปกตินะคะ ส่วนถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากให้ลูกอึเพื่อความสบายใจของคนในครอบครัวและสำหรับการสบายตัวของน้องนะคะ พี่กัลก็จะมีคำแนะนำมาให้ดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งให้คุณแม่นะคะ ทานผักผลไม้นะคะจำนวนที่เยอะขึ้นนะคะ ผลไม้อย่างเช่นมะละกอ มะขาม ลูกพรุน แอปเปิ้ลเขียว กล้วย สับปะรด มะม่วงสุก แก้วมังกร เป็นต้นนะคะ ข้อที่สองคือ ถ้าคุณแม่นะคะ ไม่ชอบทานผักผลไม้หรือทานได้แต่ไม่เยอะพอนะคะ พี่กัลก็จะแนะนำให้กินน้ำผักปั่นนะคะ คุณแม่อาจจะหาสูตรทำเอง หรือจะซื้อร้านที่เราไว้วางใจเรื่องความสะอาดได้นะคะสำหรับน้ำผักนี้พี่กัลการันตียกนิ้วให้เลยนะคะ ว่าได้ผลแล้วก็แนะนำแม่ไปหลายๆท่านก็ได้ผลเช่นกันนะคะ เพราะพี่กัลเองก็กินบ่อยเหมือนกันนะคะ ตอนที่ให้นมลูกนะคะ เน้นกันอีกครั้งนะคะสำหรับวัยหนึ่งเดือนถึงหกเดือนนะคะ น้องที่กินนมแม่ล้วนนะคะ สามารถไม่ถ่ายได้ถึง ยี่สิบ วันเลยนะคะ ไม่ถือว่าท้องผูกนะคะ เราเน้นว่าลูกถ่ายนะคะ ก็คืออุจจาระจะนิ่มถ่ายสะดวกนะคะ จะมีอึที่แข็งๆส่วนต้นเท่านั้นนะคะ แล้วก็น้องก็จะอารมณ์ดีนะคะ ร่าเริงนะคะ กินนมได้ตามปกติค่ะ แต่ถ้าน้องไม่สุขสบายท้องนะคะ ก็ต้องทำตามคำแนะนำอย่างที่พี่กัลบอกไปนะคะ ค่ะสำหรับวัยสุดท้ายนะคะ ก็คือวัยหกเดือนขึ้นไปนะคะ เป็นวัยที่เราต้องให้อาหารเสริมควบคู่กับนมแม่นะคะ ถ้าลูกนะคะมีอาการนะคะ อึดอัด อึเหนียว เอ่อ เบ่งจนหน้าดำหน้าแดงนะคะ ถ่ายอุจจาระเป็นก้อนแข็งนะคะ มีเจ็บบริเวณก้น หรือว่าถ่ายออกมาปนเลือดหรือก้นเป็นแผลนะคะ แสดงว่าลูก ท้องผูกนะคะ เพราะว่าเกิดจากอะไร เกิดจากน้องกินนมมากไปค่ะ แล้วกินอาหารน้อยเกินไปนั่นเองนะคะ ทำให้น้องเกิดอาการท้องผูกนะคะ และอาหารที่กินนั้นอาจจะมีกากใยน้อยเกินไปนะคะ สำหรับวิธีแก้หรือป้องกันอาการท้องผูกนะคะ ในลูกน้อยวัยหกเดือนขึ้นไปนะคะ คือเราจะต้องปรับวิธีการให้นมนะคะ อย่าให้นมมากเกินไป ปรับที่อาหารเสริมนะคะ โดยอาจจะเพิ่มมื้อของผลไม้นะคะ น้ำผลน้ำส้มคั้นนะคะ เพิ่มข้าวกล้องนะคะ ให้กับลูกนะคะ เพื่อให้น้องนะคะ มีกากใยเข้าไปในร่างกายมากขึ้น แล้วก็จะถ่ายอุจจาระออกมา นอกจากนี้นะคะ พี่กัลยังทำคลิปท่านวดนะคะ เพื่อกระตุ้นให้เกิดลำไส้เคลื่อนไหว และน้องก็จะได้ถ่ายอุจจาระง่ายขึ้น ไม่เกิดท้องผูกนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ แต่นะคะอย่าลืมนะคะ ถ้าน้องวัยหกเดือนขึ้นไปนะคะ มีอาการถ่ายยาก ถ่ายเหนียว เบ่งจนหน้าดำหน้าแดง แล้วก็ถ่ายจนมีเลือดออกออกมาติดก้นนะคะ นั่นคือมีอาการท้องผูกนะคะ ต่อไปเรามาชมคลิปนวดเด็กกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับเด็กน้อยของพี่กัลนะคะ ก็พร้อมแล้วนะคะที่จะนวดนะคะ ความแนะนำเพิ่มเติมคือ เราจะนวดหลังจากมื้อนมนะคะ สองชั่วโมงไปแล้วนะคะ ถ้าเราไปนวดหลังมื้อนมทันทีน้องอาจจะอาเจียนออกมาได้ค่ะ มีท่าเดียวง่ายๆเลยนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ จับบริเวณเข่าน้องนะคะ แล้วก็ยกเข่าขึ้นนะคะ พับเข่าขึ้นมาตรงบริเวณหน้าท้องนะคะ ทิ้งไว้ห้าวินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาลง ทำแบบนี้นะคะ ทั้งหมด สิบ ครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาลง อย่างนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ทำทั้งหมด สิบ ครั้งนะคะ ลูกของคุณพ่อคุณแม่ก็จะอึง่ายขึ้นค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับคำถาม กินนมแม่รู้ว่าลูกไม่ถ่ายอุจจาระนะคะ ยังไงนะคะ พี่กัลก็หวังว่าคลิปของพี่กัลนะคะ และก็ช่องพี่กัลนมแม่นะคะ จะเป็นประโยชน์กับคุณแม่แล้วก็ครอบครัวนะคะ สำหรับวันนี้พี่กัลไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ